ข้อเรื่องการหยิบจับและใช้ของใช้ส่วนตัว ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายในหน่วยที่ 1 เรื่องงานบ้านนะคะสำหรับการหยิบจับและใช้ของใช้ส่วนตัวแต่ละชนิดมีวิธีการดังนี้ค่ะ 1. แปรงสีฟัน การหยิบจับแปรงสีฟัน ใช้มือที่ถนัดจับด้ามแปรงให้กระชับมือจนกว่าจะแปรงฟันเสร็จ การใช้งานนะคะ แปรงสีฟันใช้แปรงฟันให้สะอาด หลังใช้งาน ควรล้างคราบยาสีฟันและฟองออกให้หมดก่อนนำเก็บไว้ในที่เก็บนะคะ วิธีการเลือกแปรงสีฟันนะคะ มีดังนี้ เลือกตามอายุ หน้าตัดขนเรียบ ขนนุ่ม ขนาดเหมาะกับปาก ด้ามจับถนัดมือค่ะ 2. หวี การหยิบจับหวีใช้มือที่ถนัดจับด้ามหวีให้กระชับมือจนกว่าจะหวีผมเสร็จ การใช้งานนะคะ หวีใช้สำหรับหวีผมให้เรียบ หลังใช้งานควรหยิบเส้นผมที่ติดอยู่บนหวีออกให้หมด แล้วเก็บไว้ในที่เก็บค่ะ วิธีการเลือกหวีให้เหมาะกับการใช้งานนะคะ หวีแปรงขนธรรมชาติ เหมาะสำหรับผมตรง ควรใช้ขณะผมแห้ง ช่วยจัดเรียงเส้นผมให้เรียบเงางาม ช่วยลดไฟฟ้าสถิตบนเส้นผมได้ค่ะ หวีซี่ห่างนะคะ เหมาะสำหรับผมเปียก ช่วยสางผมสามารถใช้หวีขณะบำรุงผมด้วยทรีทเมนต์หรือครีมนวดผมได้ค่ะ หวีแปรงกลมนะคะ เหมาะสำหรับใช้แต่งทรงผมใช้ในการไดร์ผมทำผมลอน ช่วยเพิ่มวอลลุ่มให้ผมไม่เหมาะกับการสางผมค่ะ หวีแปรงขนสังเคราะห์นะคะ เหมาะสำหรับผมทุกประเภท สามารถใช้หวีและนวดหนังศีรษะได้พร้อมกัน ควรใช้ขณะผมแห้งดีที่สุดค่ะ และหวีซี่ถี่ค่ะ เหมาะสำหรับใช้ดูแลผมเส้นเล็ก ช่วยทำให้เส้นผมเรียงสวยไม่พันกัน ควรใช้ขณะผมแห้งนะคะ 3. ช้อนและส้อม การหยิบจับช้อนและส้อม ใช้มือขวาจับด้ามช้อน และใช้มือซ้ายจับด้ามส้อม ให้กระชับมือ จับให้ถนัดมือไม่แน่นหรือหลวมเกินไป ขณะตักอาหารจนกว่าจะรับประทานเสร็จค่ะ การใช้งานนะคะ ช้อนใช้ตักอาหารรับประทาน ส้อมใช้จิ้มอาหารรับประทาน และช่วยกวาดอาหารมาใส่ช้อน หลังใช้งานต้องล้างให้สะอาด ผึ่งให้แห้งก่อนเก็บไว้ในที่เก็บค่ะ 4. แก้วน้ำ แก้วที่มีหู ใช้มือที่ถนัดสอดนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยเข้าไปในหูแก้ว แล้วใช้นิ้วโป้งวางบนหูแก้ว จับยกแก้วน้ำขึ้นดื่มค่ะ ส่วนแก้วที่ไม่มีหู ใช้มือที่ถนัดวางนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อย จับแก้วด้านหน้าและนิ้วโป้งจับแก้วด้านหลังตรงกึ่งกลางแก้ว จับยกแก้วน้ำขึ้นดื่มค่ะ การใช้งานนะคะ แก้วใช้ใส่น้ำดื่ม หลังจากการใช้งานแล้วควรล้างให้สะอาด คว่ำไว้ให้แห้งค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการหยิบจับและใช้ของใช้ส่วนตัวไปแล้ว นักเรียนสามารถนำวิธีการเหล่านี้ ไปปฏิบัติใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องอีกด้วยนะคะ